ในสามก๊กมีหลายเหตุการณ์ที่สองฝ่ายทำศึกกันแต่ผลออกมาไม่ชัดเจนว่าแพ้หรือชนะจึงต้องหันมาใช้การเจรจาแทนการรบเหตุผลในการเจรจาโดยทั่วไปมีสามประการคือ หนึ่ง กำลังรบไม่อาจเอาชนะกันได้ชัดเจน สอง เกิดปัจจัยภายนอกเช่นภัยธรรมชาติโรคระบาดขวัญกำลังใจ สาม เห็นว่าได้ไม่คุ้มเสียหากทำการรบต่อไป ตัวอย่างเหตุการณ์เช่น เหตุการณ์ที่หนึ่งหลังศึกกัวต่อซึ่งเป็นการรบระหว่างโจโฉกับอ้วนเสี้ยว หนึ่ง แนวทางในการกำหนดหลักการพิจารณาในการเจรจา ใช้ผลลัพธ์จากการศึกซึ่งโจโฉชนะเชิงยุทธศาสตร์แต่ยังไม่เด็ดขาดใช้เป็นกรอบอำนาจการต่อรอง พิจารณาว่าใครมีความได้เปรียบเชิงกำลังเสบียงและใครต้องการซื้อเวลา สอง สถานการณ์โดยรวมก่อนการเจรจา อ้วนเสี้ยวแพ้ศึกกัวต่อขวัญกำลังใจทหารตกต่ำแต่ยังมีกองกำลังเหลืออยู่ตามหัวเมือง โจโฉมีชัยแต่กองทัพบอบช้ำยังไม่อาจบุกทะลวงภาคเหนือทันที ขุนศึกท้องถิ่นบางส่วนลังเลว่าจะเข้ากับฝ่ายใด สาม จุดมุ่งหมายในการเจรจา อ้วนเสี้ยวต้องซื้อเวลาฟื้นกำลังหวังให้โจโฉติดพันศึกที่อื่น โจโฉต้องการป้องกันมิให้อ้วนเสี้ยวฟื้นตัวและดึงหัวเมืองใหญ่มาอยู่ใต้อำนาจตนเอง สี่ ชั้นเชิงในการเจรจา อ้วนเสี้ยวใช้วิธีเสนอขอสัญญาสงบศึกอ้างความเดือดร้อนของประชาชนยอมยกเมืองบางแห่งเป็นหลักประกัน โจโฉใช้วิธีไม่รับสัญญาลอยๆแต่เปิดช่องให้หัวเมืองต่างๆมาสวามิภักดิ์โดยตรงเป็นการบีบให้กำลังของอ้วนเสี้ยวแตกออกทีละส่วน เหตุการณ์ที่สองหลังศึกฮั่นตงระหว่างเล่าปี่รบกับโจโฉ หนึ่ง แนวทางในการกำหนดหลักพิจารณาในการเจรจา ยึดหลักความสมดุลของกำลังไม่มีฝ่ายใดเอาชนะต่อได้ทันที รักษาหน้าและศักดิ์ศรีไม่ให้ถูกมองว่าพ่ายแพ้ย่อยยับ สอง สถานการณ์โดยรวมก่อนการเจรจา เล่าปี่ยึดได้ฮั่นตงสำเร็จครองเสฉวนและพื้นที่ด้านตะวันตกของแผ่นดิน โจโฉถอยกลับเกรงศึกสองด้านเพราะยังต้องคุมง่อก๊กของซุนกวน กองทัพทั้งสองเหน็ดเหนื่อยและประชาชนเดือดร้อนจากการศึกยืดเยื้อ สาม จุดมุ่งหมายในการเจรจา เล่าปี่ต้องการสถาปนาความมั่นคงในเสฉวนและฮั่นตงให้มั่นคงรักษาชอบธรรมว่าได้ยึดแผ่นดินคืนแก่ราษฎร โจโฉต้องการหยุดศึกชั่วคราวเพื่อรักษากำลังและหลีกเลี่ยงศึกสองด้านและรักษาศักดิ์ศรีไม่ให้ถูกมองว่าพ่ายแพ้ สี่ ชั้นเชิงในการเจรจา เล่าปี่โดยขงเบ้งยืนยันความชอบธรรมแต่เปิดทางให้สงบศึกด้วยข้อตกลงไม่รุกรานกันทำให้ได้ทั้งเวลาและ ภาพลักษณ์ว่าเป็นการปกป้องประชาชน โจโฉใช้ถ้อยคำอ้างความเดือดร้อนของประชาชนเสนอยุติศึกเพื่อความสงบแต่แท้จริงคือการถอยเชิงกลยุทธ์รักษาหน้าตาว่าไม่ใช่การพ่ายแพ้ สรุปหลักคิดในการ